สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณครูลูก อ้าวสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีการทดลองวิทยาศาสตร์มาทดลองให้เด็กๆดูด้วย เด็กๆรู้ไหมเอ่ย คุณครูจะทดลองอะไรนะ ทดลองวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูมีการทดลอง ชื่อว่าเสกกระดาษแผ่นบางๆ เด็กๆเห็นกระดาษไหมคะ ให้แข็งแกร่ง เอ้าอยากรู้ไหมครูจะเสกกระดาษเป็นอะไร วันนี้ครูจะเป็นแม่มดมาเสกกระดาษให้เด็กๆดู ใครอยากดูบ้างยกมือ อ้าว ถ้าอยากรู้ตอนแรกเราต้องมารู้จักอุปกรณ์กันก่อน ในเมื่อมันเป็นเสกกระดาษ อุปกรณ์ชิ้นแรกคืออะไรลูก อะไรคะ กระดาษ กระดาษแผ่นบางหรือแผ่นหนา บางๆใช่ไหมบางๆใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆสัมผัสกระดาษว่ากระดาษหนาหรือบาง โอเคไหมคะ เดี๋ยวลองสัมผัสกระดาษดู จับเลย กระดาษลักษณะเป็นยังไงลูก เดี๋ยวลองจับก่อนนะ ลองจับดู ลองดูซิเป็นยังไง จับเลย ลองส่องดูก็ได้ เห็นอะไรไหมเอ่ย เห็นไหมคะ เห็นกระดาษไหมคะ เห็นไหม ลองสัมผัสดูนะคะ ดูนะ ได้จับทุกคนเลย อ้าว เด็กๆจับแล้ว กระดาษมีลักษณะเป็นยังไงคะ เรียบหรือขรุขระ เรียบ แผ่นบางหรือแผ่นหนาเอ่ย แผ่นบางๆเรียบๆสีอะไรคะ สีขาว อ้าว อุปกรณ์อย่างต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ แก้วน้ำ แก้วน้ำ คุณครูมีกี่ใบเนี่ยวันนี้ สองใบ มีแก้วน้ำอยู่สองใบนะคะ และอุปกรณ์ที่ครูเตรียมมา คุณครูเตรียมมาหลายอย่างเลยเพื่อให้เด็กได้สังเกตนะ ว่าแต่ละอย่างจะมาทำอย่างไรได้บ้าง มาดูกัน อย่างที่หนึ่งคุณครูมีอะไรคะเด็กๆ เหรียญบาท เอ้ยเหรียญ10 บาทนะคะ เหรียญ10 บาทเนาะ ต่อมาคุณครูมีอะไรมาอีกคะ คลิปหนีบที่หนีบใช่ไหมคะ สีอะไรเอ่ย สีเขียว ต่อมาคุณครูมีตัวอะไรคะเนี่ย สีอะไรคะ สีแดง และอย่างสุดท้ายน้องแอลอะไรเนี่ย ช่วยดูหน่อยแล้ว ยางลบใช่ไหมยางลบรูปเค้ก เดี๋ยวลองมาดูว่าวันนี้คุณครูจะทดลองได้อย่างไร เอ๊ะ มีเด็กคนไหนอยากช่วยคุณครูบ้างนะ เดี๋ยวคุณครูเลือกตัวแทนมาหนึ่งคนมาช่วยคุณครู และเดี๋ยวใครอยากทำคุณครูจะเรียกมาทำคนไหนอยากมานั่งตรงเลย หลังตรง คนที่หนึ่งยกมือก่อน 1 2 3พี่ก้าวลุกมาใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวแทนมาวางกระดาษลงบนแก้ว วางกระดาษลงบนแก้วเลยครับ อ้าวเราวางนะคะ เราดูนะ เราวางให้พอเหมาะเนาะ ให้พอดีกับแก้วนะคะ อ้าว เด็กๆสังเกตเห็นไหม เห็นไหมคะ แก้วอยู่ด้านไหน ด้านล่าง กระดาษอยู่ด้านบน อ้าว ทีนี้คุณครูมีเหรียญอะไรคะ เหรียญ10 บาท เดี๋ยววันนี้พี่ก้าวจะวางไว้ตรงกลาง ก้าวทำได้ไหมคะ อ้าว เราลองมาดู เด็กๆคิดว่าถ้าก้าวเอาเหรียญ10วางลงบนกระดาษแล้ว กระดาษจะเป็นยังไงคะ เอ๊ะ
เป็นเหรียญ
เป็นเหรียญเหรียญจะเป็นยังไงลูก
แล้วก็ตก
โดนัทบอกว่ามันจะตก มีใครคิดเหมือนโดนัทบ้างยกมือ
มันจะตกใส่
มีใครคิดอย่างอื่นไหมคะ
มันจะตกใส่เรื่องมัน
หนูคิดว่ายังไงลูก
คิดว่ามันคือลม
มันจะร่วงมาเป็นร่มเลยเหรอ
ใช่
อ้าว เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
แล้วมันก็หล่นในแก้ว
วางตรงนี้เลยครับ
กระดาษมันเป็น
อุ้ย มันเป็นยังไงลูก มันไม่หล่นเลย อ้าว เดี๋ยวเราลองดูคนอื่นสิ จะร่วงไหม ขอบคุณมากครับพี่ก้าว เดี๋ยวเราลองดูคนอื่นนะ
ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ใครนะ เรียบร้อย เอามือจับหัว ก้นติดพื้นค่ะ หัว ไหล่ เอว น้องไอซ์ค่ะ อ้าว เดี๋ยวใครน่ารักคุณครูเรียกอีก อุปกรณ์ต่อไป เมื่อกี้สตางค์ไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูมียางลบ อ้าว น้องไอซ์ เราเอายางลบวางตรงกลางสิคะ มาตรงนี้ด้านนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆเห็นด้วย เด็กๆคิดว่ายางลบ กระดาษจะเป็นยังไงคะ
ไม่หล่น
อ้าว เดี๋ยวเรามาดูกัน วางเลยลูก
ไม่หล่นแน่ๆหล่น
อุ้ย หล่นหรือไม่หล่น
หล่น
หล่น แสดงว่ายางลบมีน้ำหนัก ทำไม มากใช่ไหมอ่ะขอบคุณมากปรบมือให้น้องไอ้หน่อยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูคนต่อไปลองดูคนต่อไป เอามือจับหัว จับไหล่ จับเอว น้อง เผือกค่ะ อ้าวน้องเผือกมาแล้ว อุ้ยเดี๋ยวดูสิใครน่ารักครูจะเรียกอีก วันนี้คุณครูมีไดโนเสาร์เด็กๆคิดว่าไดโนเสาร์จะร่วงหรือจะไม่ร่วง อ้าวลองดูสิอ้าวลองเลย อุ้ย แสดงว่าไดโนเสาร์ทำไมลูก มีน้ำหนักเยอะใช่ไหมอ่ะคุณครูขอตัวแทนอีกหนึ่งคน นั่งลงค่ะ จับเอว เอว เอว คนที่จะมาต้องไม่มีเสียงเลยนะนั่งเรียบร้อยเลยนะ น้องอิ่มอุ่นค่ะ เอามาเลย
ล้างจานก็มีแล้ว ก็ได้
อ้าว อันนี้คุณครูมีคลิปนะ อ้าว
ไปเลยไม่หล่น
อ้าวหล่นหรือไม่หล่น เพราะที่หนีบมีน้ำหนักทำไมคะ ว้าว เก่งมาก ขอบคุณมากค่ะอ่ะ ทีนี้เด็กๆคะจำของที่มันหล่นได้ไหมมีอะไรหล่นบ้าง อันนี้หล่นใช่ไหมคะ ไม่หล่นอันนี้ไม่หล่นนะอ่ะไดโนเสาร์หล่นไหม หล่นหล่นมาไว้ข้างนี้ ยางลบหล่นไหม หล่นใช่ไหมหล่นมาไว้ข้างนี้ เงินหล่นไหมคะ หล่นหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่หล่นหนึ่งครั้งใช่ไหมอ่ะ อ้าวใส่ไว้ข้างนี้ อันนี้ไม่หล่นนะ ทีนี้คุณครูมีวิธีที่ทำให้กระดาษแข็งแรงขึ้น เด็กๆอยากรู้ไหมคะวิธีของคุณครู คุณครูจะพับกระดาษ เอาละเดี๋ยวเรามาพับกระดาษกัน เริ่มแรกพับครึ่งก่อน
มาหยิกหนู
แล้วก็พับสลับไปสลับมา อ้าวเป็นกำลังใจให้คุณครูหน่อย ใครอยากมาช่วยคุณครูพับบ้าง คุณครูมีกระดาษมาอีก2แผ่น เดี๋ยวจะให้เด็กน่ารักมาพับอ่ะนั่งเรียบร้อยเลย
พี่น้อง
นั่งต้องนั่งก้นติดพื้นนะ เดี๋ยวเวลาพับเราจะพับไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ พร้อมไหมเอ่ย อ่ะโทนให้โทนหนึ่งคน อีกคนหนึ่ง อ่ะลูกไก่อ่ะลูกไก่ อ่ะ เดี๋ยวถ้าใครไหนน่ารักคุณครูมีกระดาษอีกเยอะเลย เดี๋ยวเรามาพับกันอ่ะ เริ่มแรกพับครึ่งก่อนค่ะ
เอาข้าวหน่อย
อ่ะพับครึ่ ก่อนนะ แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง
เขาไปคือ
พับหรือยัง พับอีก เนี่ยเป็นครึ่งใช่ไหมลูก แล้วเราก็พับเข้าไปอีกครึ่งหนึ่ง
มันมั่วโรตี
แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง แบบนี้
มันมั่วโรตี
ชิ้นเล็กๆเหมือนคุณครูยัง
มั่วโรตีเลย
เหมือนแล้ว ทีเนี้ยเราคลี่ออก คลี่ออกแบบนี้ แล้วเราก็พับสลับไปสลับมาลูก สลับตามรอยเห็นรอยไหม เห็นรอยไหมคะ สลับไปสลับมาตามรอยที่เราพับไว้เมื่อกี้นะคะ มีคนไหนอยากทำบ้าง
ทำได้แล้ว
อ้าวสลับพับสลับไปสลับมาเลยค่ะ
ไม่อยากทำได้ ไม่อยากทำ
พอพับสลับแล้วมันจะได้เป็นหยักๆแบบนี้เห็นไหมคะ เห็นหยักๆแบบนี้ไหมคะ แล้วคุณครูก็จะมาวางบนนี้ บนกระดาษของเรา ทีนี้ สิ่งของ ที่ เด็กๆบอกว่าอุ้ยมันร่วง เดี๋ยวเราดูมันจะร่วงไหม เด็กๆที่ถือกระดาษอยู่ชูกระดาษหน่อยเร็ว เก่งมาก เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กนะคะ เอากระดาษของตัวเองมาทดลองวันนี้นะ เอาพับสลับไปสลับมาก่อนเร็ว พับได้ยัง
ทำได้แล้วค่ะ คุณครูให้หนูด้วย ให้หนูด้วย
น้องก้าวนั่งลงหรือยังคะ
ทำไมทำได้
เอาถือของตัวเองไว้ครับไหนขอดูของลูกสาวหน่อย
คุณครูไป
คุณครูขออนุญาตช่วยนิดนึงนะ
คุณหนู
รอแป๊บหนึ่งครับลูก
ก็ยังไม่ได้
เอาละ
ก็ยังไม่ได้
คุณครูสังเกตมีเด็กๆบางคนบอกว่าคุณครูครับหนูยังไม่ได้ คุณครูคะหนูยังไม่ได้ คุณครูขอบคุณมากที่หนูให้ความสนใจ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยวหลังจบกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูจะแจกกระดาษให้ทุกคนเลย แต่ขออนุญาตให้กับน้องๆตัวแทนได้ออกมาทำให้เพื่อนๆดูก่อน โอเคไหมคะ
โอเค
มาดูค่ะ เดี๋ยวเราลองดูไดโนเสาร์นะ เด็กๆคิดว่าไดโนเสาร์จะจมลงไปเลยไหมคะ เอ้าลองดูนะ ขออนุญาตนอนเนาะ ร่วงลงไปไหมคะ ไม่ร่วง ไม่ร่วงอย่างต่อมาอะไรคะ คิดว่าร่วงหรือไม่ร่วง ร่วงไหมคะ ไม่ร่วงอ่ะอย่างสุดท้ายอะไรคะลูกดูเลยค่ะ อะไรคะอ้าวลองมาดูว่าร่วงหรือไม่ร่วงนะคะ ร่วงไหมคะ อ้าวปรบมือตัวเองหน่อย อ่ะสำหรับเด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางอย่างถึงร่วง บางอย่างถึงไม่ร่วง แล้วเราพับกระดาษออกมาแล้วทำไมมันถึงไม่ร่วง เพราะอะไรเด็กรู้ไหมคะ เพราะว่าตอนที่น้ำหนักมันอยู่รวมกันใช่ไหมคะ มันอยู่รวมกันตรงกลาง มันไม่ได้เกิดการกระจายพื้นที่ทำให้สิ่งของที่มีน้ำหนักเยอะ มันก็เลยร่วงลงมา แต่ถ้าเราทำให้มันกระดาษเป็นหยักๆใช่ไหมคะ มันจะมีการกระจายน้ำหนัก น้ำหนักต่างๆ ก็เลยสมดุลกัน เป็นยังไงบ้าง สนุกไหมคะ ใครอยากทดลองอีกยกมือขึ้น อ่ะ ถ้าอยากทดลองอีก เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า คุณครูจะนำกิจกรรมทดลองมาให้เด็กๆทดลองค่ะ อ่ะสำหรับกิจกรรมวิทยาศาสตร์วันนี้เดี๋ยวคุณครูขอลาไปก่อนเนาะ หลังจากจบคลิปวิดีโอ คุณครูจะให้เด็กๆมาทดลองด้วยตัวเองดีไหมคะ ปรบมือให้คุณครูหน่อย อ่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ